ครับก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีคอมเมนต์นะครับเม้นต์หนึ่งนะครับเม้นต์เข้ามานะครับบอกมาว่าอ่า ผมรู้ว่าท่านเก่ง การที่ท่านทำคลิปลงโซเชียลในลักษณะแบบนี้จะทำให้อู่ซ่อมทั้งประเทศ เจ๊งกันหมดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่เม้นต์เข้ามานะครับก็นะครับผมก็จะ เล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังนะ มีวันหนึ่งนะครับเด็กในหมู่บ้านในชุมชนของผมนี่แหละเข็นรถเข้ามาหาผมนะ อ่าเขาบอกมาว่า ผมก็ไล่ลมเบรกเหมือนพี่ทำนั่นแหละทำตามทุกขั้นตอนแล้ว แต่ทำไมไล่ลมไม่ได้ไล่มาครึ่งวันแล้วนะครับ แก้ให้ผมหน่อยนะครับนี่แหละนะครับการที่เราทำคลิปลงไปไม่ได้หมายความว่าคนที่ดูจะทำตามได้ทุกคนนะครับงานเราก็มีเหมือนเดิม อย่างเช่นล่าสุดนะครับ ล่าสุดเนี่ย มีน้องๆนะครับจากอีกฟากฝั่งหนึ่งของจังหวัดผมนะเขาก็วิ่งมาหาผมเนี่ยประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับวิ่งเอารถเข้ามาให้ผมแก้นะครับเป็นสปาร์คนะครับมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับควันดำนะครับน้องเขาบอกมาว่า แก้มาหลายที่แล้วนะครับก็ไม่หายนะครับทีนี้น้องเนี่ยนะครับน่าจะเป็นคนจับรถขายนะเขาก็มีความรู้พอประมาณแต่เขาก็แก้ไม่หายเขาก็เอาไม้ผมทำนะพอไม้ผมทำเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมได้พบได้เจอฟังจากเสียงแล้วก็คือน้ำมันท่วมนะครับผมก็มาแกะ เช็ค mark เช็คอะไรไล่ให้ทั้งหมดเลยตั้งวงตั้งวาล์วทั้งหมดเลยนะครับสุดท้ายมาจบที่ vacuum ด้านข้างคาร์บูเรเตอร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ก็แก้ให้น้องๆไปเห็นไหมนะครับ การทำคลิปลงโซเชียลเราก็มีงานเหมือนเดิมนะครับณปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านซ่อมนะครับหรือว่าศูนย์บริการก็ไม่มีงานเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับอ่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรร้านที่มีงานนะครับร้านที่มีงาน นะครับก็คือร้านที่รับแต่งรถนั่นเองนะครับร้านธรรมดาทั่วไปจะไม่ค่อยมีงานนะครับแม้กระทั่งในศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์ก็ยังไม่ได้ขายรถแล้วจะเอารถที่ไหนมาซ่อมนะครับอ่าอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับทุกร้านเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกร้านเหมือนกันหมดเลยงานมันล่อยหลอลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อีกอย่างหนึ่งนะครับรถใหม่มันก็ดาวถูกด้วยนะครับมันก็มีรถใหม่มีเฉพาะรถใหม่รถเก่าๆมันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับทุกท่านนะอ่านั้นหมายความว่ารถใหม่ออกมาเนี่ย อ่าดูเหมือนว่ามันจะทนขึ้นนะมันไม่ค่อยเสียนะครับณปัจจุบันนี้นะครับอ่าเขาก็มีการพัฒนาขึ้นไปนะเพียงแค่ว่านะครับ รถบางค่ายมันมีเยอะ นะครับมันก็เลยเห็นเป็นพังบ่อยแค่นั้นเองจริงๆแล้วรถมันทนขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดสักนิดนึงนะครับการทำโซเชียลมันไม่ได้ไปทำให้ งานของพวกเรานะครับอ่าหดหายไปหรอกนะครับ ถ้าหากว่านะครับการทำโซเชียลเนี่ยนะครับมันทำให้อู่ซ่อมเจ๊งเนี่ยนะครับอ่า คนที่ทำโซเชียลนะครับคนที่ทำทำโซเชียลเนี่ยนะครับน่าจะประมาณสิบล้านกว่าช่อง นะครับอ่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทำวันนี้นะครับผมไม่พูดแต่ช่องอื่นเขาพูดนะครับมันก็มีค่าเท่าเดิมท่านจะมาโจมตีเฉพาะอ่าช่องที่ท่านเข้าไปดูมันเป็นไปไม่ได้นะครับสิบล้านกว่าช่องในประเทศไทยนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับคอนเทนต์เดียวกันหน้างานเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะจบคนละที่นะครับอ่าผมทำคลิปไปนะครับอ่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนอย่างโน้นเปลี่ยนอย่างนั้นเปลี่ยนอย่างนี้แต่พอลูกค้าซื้อมาเองงัดปุ๊บรั่วปั๊บก็มีนะครับสุดท้ายเขาก็ไปซื้อยางที่ไหนก็ที่ร้านคุณนั่นแหละเผลอๆยกรถไปให้คุณประกอบด้วยซ้ำไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอเล่าเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ การทำโซเชียลเป็นดาบสองคมก็จริงแต่มันไม่ได้ทำให้พวกเรานะครับไม่มีงานมันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับทุกท่านนะเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ อ้อนะครับผมแถมให้อีกนิดนึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สมัยก่อนนะครับถ้า พ่อแม่ของเราไม่มีตังค์นะครับเราจะไม่ได้เรียนช่างยงช่างยนต์อะไรมากมายหรอกแต่ณปัจจุบันนี้เด็กๆน้องๆนะครับเรียนจบช่างยนต์มาเยอะจบมาก็เปิดร้านกันเยอะนะครับนี่แหละนะครับอาจจะ หมู่บ้านหนึ่งมีอาจจะตำบลหนึ่งมีอู่ซ่อมสักสองสามล้านนะครับณปัจจุบันนี้ ใช้คำว่าหมู่บ้านหนึ่งนะครับมีอู่ซ่อมอยู่ห้าหกอู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะงานมันก็ต้องถูกแบ่งย่อยแยกออกไปนะครับอาญาติใครญาติมันพี่น้องใครพี่น้องมันมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับพี่น้องนะอันนี้ก็เราก็ต้องเข้าใจแล้วนะครับณตรงจุดนี้นะครับการที่เราทำโซเชียลนะครับมันไม่ได้ทำให้งานของเราน้อยลงนะครับอู่ซ่อมเกิดขึ้นปานดอกเห็ดเลยณปัจจุบันนี้นะครับเอาละคลิปนี้จบเท่านี้จบจริงๆแล้วสวัสดีครับ